สวัสดีค่ะ ชื่อนางนันทลักษณ์ผิวคำนะคะ สอนที่โรงเรียนบ้านสองคอน สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
ค่ะ
งานนอกเหนือจากงานนอกเหนือจากงานสอนนะคะ ก็จะมีงานการเงินการบัญชีของโรงเรียนงานสหกรณ์แล้วก็ งานห้องสมุดค่ะ ที่เราที่เราวาดฝันไว้มันไม่ใช่เหมือนเหมือนตอนที่เราก้าวเข้าไปนะคะ เพราะว่าเด็กที่เราสอนมันไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วเขาจะตอบได้เขียนได้เลย มันมีปัญหาเยอะแยะที่เราจะต้องแก้ปัญหาค่ะ
ก่อนจะมาเป็นครูคุณครูเคยจินตนาการภาพว่าการเป็นครูไว้แบบไหน และเมื่อได้ทำจริงๆมีอะไรต่างจากที่คิดไหมคะ
ต่างมากเลยค่ะ เพราะว่าคิดไว้ว่าเอ่อเราสอนวันนี้เด็กต้องเข้าใจต้องทำได้ แต่ความเป็นจริงแล้วเราต้องสอนซ้ำๆสอนบ่อยๆ สอน เอ่อไม่ไม่ใช่การเรียนอย่างเดียว มันต้องสอนการใช้ชีวิตด้วย มันหลายๆอย่าง
คืออะไรคือความสุขเล็กๆในห้องเรียนที่ทำให้คุณครูรู้สึกว่าคิดไม่ผิดเลยที่เลือกมาเป็นครูค่ะ
ความสุขของเด็กๆค่ะ ความสุขของเด็กๆ เวลาเขาได้รับรางวัลหรือว่า คุณครูเลี้ยงขนมหรือว่า มีอะไรมาให้เขาใหม่ๆ เขาจะมีความสุข เพราะว่าเด็กส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะคะ อยู่กับคุณตาคุณยาย
คุณครูมีเทคนิควัดประเมินผลนักเรียนอย่างไรคะ
ดูจากในห้องแล้วก็การเขียนแล้วก็การแบบสังเกตด้วยค่ะ
มีแนวคิดหรือแนวทางการพัฒนาการสอนของตัวเองอย่างไรคะ
ปัจจุบันเทคโนโลยีก็เข้ามา มี ส่วนร่วมในการใช้ในห้องมากขึ้นนะคะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้มันทันเด็กก็เอาเทคโนโลยีเข้ามาร่วมด้วย นอกจาก เอกสารค่ะ